สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกคนตอนนี้ผมก็มาเที่ยวมาทำบุญที่วัดทองนพคุณ ตำบลบางจากอำเภอเมือง จังหวัดเพชรบุรีครับ มาดูเขาแข่งเรือยาว แล้วก็มาเที่ยวงานลอยกระทงด้วยครับ เมื่อวันที่ 26 27 พฤศจิกา 2566 ที่ผ่านมาครับ สนุกมากๆเลยครับ ตอนนี้ที่วัดเขากำลังเทศ คาถาพันอยู่นะครับ แล้วก็มีแข่งเรือยาวด้วยครับ ก็เลยเก็บภาพ
นะโมพร้อมกันสามจบครับ
บรรยากาศงานลอยกระทงงานแข่งเรือยาว
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ที่วัดทองนพคุณอำเภอเมืองจังหวัดเพชรบุรีมาฝากกันครับ
นะโมตัสสะภะคะวะโต
ถ่ายให้ดูกระทงสวยๆครับ
อะระหะโต สัมโต
ในคืนวันลอยกระทงครับ
ธรรมบูชา มหาปัญโย
นี่ก็เป็นบรรยากาศ
เทบุพัง อะหังทิเนทัตตวา
ภายในวัดทองนพคุณครับ
พุทธัสสะ ธัมมัสสะ สังฆัสสะ โปเชนิพพานัง
เดี๋ยวเราไปชมเขาแข่งเรือยาวกันต่อเลยครับ
จงมาจะ
คืนนี้วันลอยกระทงก็เลยมีกระทงมาขายครับ เป็นกระทงการกุศลครับใบละ40 บาทครับ ภายในวัด สำหรับใครที่ยังไม่มี กระทงมาลอยก็มา ซื้อได้ที่วัดครับ ที่วัดทองนพคุณ วัดนี้เขา จัดงานลอยกระทงได้สวยงามมากเลยครับจะมีสีสันมีจุดถ่ายรูปสวยๆเยอะเลยครับ มีตลาดน้ำสะพานขวดด้วยครับที่วัดนี้ เป็นตลาดน้ำสะพานขวดมีเขาจะทำ ทาสีสันสวยงามมากๆเลยครับ ตอนนี้เขาก็แข่งเรือเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ เสียดายผมมาไม่ทัน ให้ดูบรรยากาศ ตลาดน้ำสะพานขวดที่วัดทองนพคุณครับ เขาทำได้สวยงามมากเลยครับ มีสะพานเป็นสีสัน หลากสี